สวัสดีค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง ต่อจาก อี พี หนึ่ง ที่เราได้เริ่มเดินทางด้วยรถเมล์สาย เจ็ดสิบเอ็ด จากบริเวณวัดธาตุทองนะคะ วิ่งผ่านถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด หรือซอยปรีดีพนมยงค์ คลิปเมื่อ อี พี หนึ่ง นั้นเราจบกันที่บริเวณป้ายรถเมล์สุดท้ายก่อนถึงสี่แยกคลองตันนะคะ รถเมล์สาย เจ็ดสิบเอ็ด จะวิ่งตรงไปถึงบริเวณหน้ารามคำแหงนะคะ ตรงนี้คือสี่แยกคลองตันค่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปถนนเพชรบุรีนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาจะเป็นถนนพัฒนาการค่ะ ตรงบริเวณสี่แยกคลองตันมุมซ้ายมือนะคะ
สี่แยกคลองตัน
ด้านหลังป้ายจะเป็นอุโมงค์
ทางนั้นไปเพชรบุรี
ปรีดีไพธรค่ะ อาคาร ยู เอ็ม Tower ค่ะ ติดกับ ยู เอ็ม Tower นะคะ จะเป็นถนนกำแพงเพชร เจ็ด ค่ะ ซึ่งเป็นถนนเลียบทางรถไฟนะคะ ที่เห็นหลังป้ายวอลโว่ก็คือสถานีแอร์ แอร์พอร์ตเรลลิงค์นะคะ ไปสุวรรณภูมิได้แล้วก็ไปสถานีพญาไทได้ค่ะด้านข้างของสถานีรถไฟก็มีนาซาสตรีทนะคะ เป็น community mall เล็กๆที่ติดอยู่กับสถานีรถไฟค่ะ สำหรับท่านที่สนใจจะเดินทางด้วยเรือด่วนคลองแสนแสบนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ จะมีท่าเรือรามหนึ่งค่ะ สามารถไปโดยสารเรือคลองแสนแสบเพื่อมุ่งไปท่าเรือศรีวัดศรีบุญเรือง หรือจะไปท่าประตูน้ำและไปต่อถึงบริเวณท่าผ่านฟ้าลีลาศได้ค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจในการเดินทางด้วยเรือด่วนคลองแสนแสบนะคะ ซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาการเดินทาง ลดการรถติดบนท้องถนนได้นะคะ เรือด่วนคลองแสนแสบจะสามารถใช้เดินทางในระหว่างช่วงวัดศรีบุญเรืองหรือแล้วก็ทางเพชรบุรีนะคะ ถนนสุขุมวิทผ่านอโศกและทองหล่อได้นะคะ แอดมินมีทำ อี พี ที่นำเสนอเกี่ยวกับเส้นทางของเรือคลองแสนแสบไว้นะคะ หากท่านใดสนใจก็คือสามารถจะลองค้นดูใน playlist ของแอดมินได้ค่ะ ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเห็นว่ามีร้านกิงซู แล้วก็ร้านแมนดารินสุกี้ติ่มซำนะคะ ซึ่งเขาขายเป็นแบบฮาลาลนะคะ คนอิสลามทานได้ค่ะ มุสลิมทานได้ค่ะ สี่แยกด้านหน้านะคะ ก็คือแยกพระรามเก้า รามคำแหงค่ะ เป็นแยกจุดตัดระหว่างถนนรามคำแหงและถนนพระรามเก้านะคะ จุดนี้ถือว่าเป็นทำเลทองที่อยู่กึ่งกลางระหว่างในเมืองและนอกเมืองเลยนะคะ คือว่าถ้าเราจะออกนอกเมืองนะคะ ไปทางทิศตะวันออก ก็จะขับรถได้ค่อนข้างสะดวกค่ะ เพราะว่าเป็นสี่แยกที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเขตนอกเมืองและในเมืองนะคะ จะเห็นว่ามีโครงการคอนโดมิเนียมบิ๊กเนมขึ้นอยู่มากมายเลยนะคะ บริเวณนี้ เพิ่งผ่านไปเมื่อสักครู่นี้แอดมินพูดไม่ทันนะคะ เป็นร้านเกตโอชาค่ะ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ซึ่งเพิ่งได้รับรางวัลมิชลินมาค่ะ ร้านแรกเขาจะอยู่ที่ซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม นะคะ แล้วร้านแรกเนี่ยปิดบ่ายสองค่ะ แต่ร้านเนี้ยจะปิดสองทุ่มนะคะ บริเวณนี้นะคะ จะเป็นบริเวณช่วงซอยรามคำแหง เจ็ด และ เก้า นะคะ จะเห็นว่ามีโครงการคอนโดขึ้นหลายโครงการเลยนะคะ อย่างเช่นดีคอนโดนี้นะคะ ตรงใกล้ๆนี้ก็จะมีฟู้ดแลนด์นะคะ ซึ่งเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี เค เอฟ ซี ด้วย แล้วก็เริ่มจะเข้าใกล้กับจุดเริ่มโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะคะ พอเริ่มเข้าเขตย่านนี้นะคะ หลายท่านที่เคยมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพแล้วต้องมาเรียนหนังสือที่รามคำแหงหรือว่าพักอาศัยอยู่แถวนี้นะคะ ก็คงจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกับแอดมินนะคะว่าย่านนี้ดูเงียบเหงาลงนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีโครงการก่อสร้างด้วยอะค่ะ ฝุ่นเยอะคนก็เลยเดินน้อยลงค่ะ เลยจากเดอะมอลล์รามคำแหงแล้วก็โตโยต้ามานะคะ ก็ยังเห็นมีโครงการก่อสร้างอีกแล้วค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นซอยรามคำแหง ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะสามารถใช้เป็นทางดุทางลัดนะคะ ไปออกถนนศรีวรา หรือจะย้อนไปทางถนนประดิษฐ์มนูธรรมได้ค่ะ ตรงแถวบริเวณป้ายรถเมล์นี้ก็ยังมีร้านขาย เสื้อผ้าอยู่เหมือนกันนะคะ พวก ชุดนักศึกษาแล้วก็ชีทเรียนของมอรามอะค่ะ เรามาถึงบิ๊กซีรามคำแหงกันแล้วนะคะ ด้านหน้าเป็นซอยรามคำแหง ยี่สิบเก้า นะคะ ท้ายซอยของรามคำแหง ยี่สิบเก้า จะมีท่าเรือ คลองแสนแสบอยู่ด้วยนะคะ ผ่านเมเจอร์ฮอลลีวูดสาขารามคำแหงนี้เห็นป้ายติดว่าวันพุธ หกสิบเก้า บาท ท่านใดสนใจดูภาพยนตร์ก็ ลองมาแวะดูได้นะคะ ว่าวันพุธ หกสิบเก้า บาทนี่เขาให้รอบไหนอะไรกันบ้างคะ ถ้าใครทราบคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ รถจะติดอยู่ตรงบริเวณสามแยกนี้นานเลยนะคะ เออจะเป็นซอยเทพลีลาหนึ่งนะคะ หรือว่าซอยรามคำแหง สามสิบเก้า ซึ่งจะสามารถใช้เป็นทาง ลัด ไปออกได้ทั้งศรีวราแล้วก็ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ ไปได้ เยอะที่เลยอะค่ะ เป็นถนนประชาอุทิศนะคะ แล้วก็วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย สำนักงานเขตวังทองหลาง ตรงด้านหลังของวัดเทพลีลานะคะ ก็จะมีท่าเรือวัดเทพลีลาอยู่ด้วยนะคะ ระหว่างซอยรามคำแหง สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสาม จะเห็นว่ามี จุดขึ้นลงเป็นสถานีสำหรับขึ้นลง เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะคะเนี่ย แถวบริเวณช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างเยอะเลยนะคะ แถวบริเวณหน้ารามนี่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งให้เช่าชุดคุยเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีแต่ชุดคุยของรามคำแหงอย่างเดียวนะคะ ก็มีของหลายสถาบันเลยนะคะ หากใครสนใจที่จะมาเช่าชุดคุยหรือว่าสั่งตัดชุดก็มาแถวย่านนี้ได้นะคะ พอเลยจากช่วงซอย ห้าสิบสาม มาได้บริเวณนี้ก็ รถจะวิ่งได้เร็วขึ้นนะคะ จะไม่ค่อยติดแล้ว ข้างหน้านะคะเป็นซอยรามคำแหง หกสิบห้า ซึ่งจะสามารถเชื่อมต่อไปยังซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ได้นะคะ และจะมีตรงสะพานมิตรมหาดไทยนะคะ จะเป็นท่าเรือค่ะ ท่าเรือคลองแสนแสบค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นซอยรามคำแหง หกสิบเก้า นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กรุณาติดตามรับชมและรับฟังมาจนถึงขณะนี้นะคะ แอดมิน หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคำแนะนำ ที่อยากจะให้แอดมินปรับปรุงตรงส่วนไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอกำลังใจแอดมินด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทุกครั้งที่แอดมินอัพคลิปใหม่ด้วยนะคะ